น้ำส้มสายชูค่ะได้แน่นอน จัดไป อยู่แหละ ไม่ออกแล้ว มา ผมมันเยอะจังวะ ลำบากแล้วเป็นผู้หญิงเนี่ย ผมจะเหม็นไหมอ่ะ เขาให้ราดหรือเปล่า
มีจะหาหัวดิ ไม่มีหู
อ่ะจุ่มอ่ะ จุ่ม
ออกไหมไหนเดี๋ยวนี้
ไม่ออก แอดวิธีนี้ไม่ได้นะครับ น้ำส้มสายชูไม่ผ่าน อย่างนี้